ไปที่ Transport เลือก Navigation แล้วก็ให้ Play on Navigate เนี่ยติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ การที่เราเลือกแบบนี้ไว้จะสะดวกตรงที่เมื่อเราเอา cursor มาวางที่ใน phrase ก็จะเริ่มได้ยินเสียงจากจุดนั้นไปเลย เวลาเราจะเราไม่อยากฟังตรงนั้นแล้วเราก็หยุด Space Bar ได้ เราก็จะได้ยินเสียงเราเป็นการนะคะ
อืมครับ เข้าใจละ โอเค
ทีนี้ถ้าสมมติว่า phrase นี้เราอ่านไปแล้วมันมีประโยคที่เราอ่านแล้วรู้สึกไม่พอใจหรือเสียงมันค่อยไป แล้วต้องการที่จะลบออกทั้ง phrase เลย ก็กดให้มันเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ แล้วก็ delete ไป แต่ถ้าเราต้องการลบเพียงบางส่วน อย่างเช่นประโยคแรกเนี่ยเราโอเคแล้ว ประโยคข้างหลังเราไม่โอเค เราก็วาง cursor แล้วก็ไฮไลท์ไปในบริเวณที่เราไม่เอา มันก็จะมีผลลบเฉพาะตรงที่เป็นสีน้ำเงินที่เราไฮไลท์ไว้ กด delete มันก็จะหมด เราก็สามารถจะอ่านใหม่ได้ แต่ทีนี้ก็อาจจะสงสัยอีกว่าอ่านใหม่แล้วมันก็จะเป็น phrase ใหม่ใช่ไหม ใช่ค่ะ เวลาอ่านใหม่ก็คือบันทึกแล้วมันก็จะขึ้นเป็น phrase ใหม่ สมมติว่าตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มบันทึกเป็น phrase ใหม่ใช่ไหมคะ เราก็ได้ phrase ที่เราแก้ไขมาเรียบร้อยแล้ว แต่เราต้องการให้มันเชื่อมเข้าหากัน เราก็กลับมาที่ phrase ข้างหน้ากดเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ให้เลือกคำว่า phrase แล้วก็เลือก merge merge with next phrase มันก็จะเชื่อม phrase ที่เราเลือกกับ phrase ถัดไปที่เราแก้ไขแล้วปึ๊บ แล้วเราก็เข้าไปแก้ไข
แก้ไข
ให้มันลบตรงที่ช่องว่าง
ให้มัน ลบตรงที่ช่องว่าง
ออกก็ delete ออกตามเทคนิคแรก
ออกก็ ออกตามเทคนิคแรกนะคะ
คุณนกคะการการเพิ่ม
ค่ะ
phrase ใหม่ทำยังไงนะคะ
ค่ะ
ไม่ทันค่ะ ตอนเมื่อกี้ที่ที่ edit phrase แรกแล้วการจะเริ่ม phrase สองมาในกล่องนี้ทำยังไงคะ
เราเราให้ cursor อยู่ที่ phrase ที่
เราเราให้ cursor อยู่ที่ phrase ที่
phrase แรกที่เราจะต่อ phrase ที่สองนะคะ และหลังจากนั้นเราก็กดบันทึกค่ะ เวลากดบันทึกเราต้องกดสองครั้งนะคะ ครั้งที่สองเราก็จะได้ phrase ใหม่ phrase empty recording แล้วก็เริ่มบันทึกไป
แล้วก็เริ่มบันทึกไป
จน
อ๋อ
จนจบย่อหน้าที่เรา
ค่ะ
จนจบย่อหน้าที่เราต้องการ
ต้องการ แล้วก็ stop
แล้วก็ stop
ให้ phrase มา
phrase มา
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่แก้ไขเลยเราก็
ถ้าเราไม่แก้ไขเลยเราก็
ฟังทวนเสร็จเราก็เริ่มบันทึกใหม่ด้วยการกดอัดใหม่
ฟังทวนเสร็จเราก็เริ่มบันทึกใหม่ด้วยการกดอัดใหม่
แบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ
แบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่นกค่ะขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะอย่างการอ่านแต่ละครั้งเนี่ยอ่านแต่ละเฟสนี่ห้ามเกินสามสิบวินาทีใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในตัวเนื้อหานะคะ เราจะแนะนำว่าไม่ควรจะเกิน สามสิบ วินาที เพื่อความสะดวกในการฟังทวน แล้วก็เพื่อความสะดวกที่ผู้ฟังซึ่งเป็นคนตาบอดเนี่ยเขาจะใช้โปรแกรมสามารถฟังย้อนไปย้อนมาได้สะดวกด้วยอะค่ะ
สมมติถ้าเนื้อหามันไม่ต่อกันนะคะพี่นกสมมติว่าเนื้อหามันมีมันมีช่วงต่อกันตรงสามสิบวิพอดีนี่มันสามารถตัดไปได้เลยเหรอคะ หรือว่า
อ่าสามารถปรับลดเพิ่มได้เล็กน้อย อย่างเช่นว่าจะจบย่อหน้าแล้ว แต่ว่ามันเลย สามสิบ ไปก็อาจจะบวกไปได้อีก หนึ่งถึงสอง
อืม
วินาทีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้า ย่อหน้านั้นอ่านไปแล้ว ห้าสิบ วินาทีแล้วเพิ่งมาเห็นเนี่ย แนะนำว่าให้ไปดูเนื้อหาระหว่างกลาง แล้วก็ตัดให้เหลือประมาณ ยี่สิบ เศษๆในแต่ละในแต่ละเฟส เพื่อเพื่อจะให้สามารถจะฟังทวนได้สะดวกขึ้นนะคะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณนก ขอโทษทีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอเพิ่มเมื่อกี้ตอนที่จะเอ่อเริ่มเฟสต่อไปทำยังไงนะครับพอดีไม่ทันได้ฟังขอโทษ
ว่าเราเฟสนี้เราอ่าน
โอ้เราเราเฟสแรกเราอ่าเราอ่านเรา delete เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าน ค่ะ แล้วก็เราจะเริ่มต้น phrase ใหม่นะคะ เราก็ให้ cursor ไอ้เจ้าธงสีฟ้าเนี่ยค่ะ อยู่ตรงไหนก็ได้ใน phrase ที่เราจะสร้าง phrase ถัดไป แล้วก็สามารถกดอัดได้เลยค่ะ
As the future catch
ก็คือ ก็กดอัดเราก็จะได้ phrase ใหม่ แล้วก็อ่านไปจนจบย่อหน้าที่เราต้องการ
you เมื่ออนาคต
ค่ะ
ถ้าถ้าคุณถ้าคุณ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ ครับผมขอบคุณครับ
แล้วเราต้อง merge phrase แต่ละ phrase เข้าด้วยกันให้หมดไหมคะหรือทิ้งไว้แบบ
ไม่ ไม่ค่ะ แต่แต่แต่ละ phrase เนี่ยเราแนะนำว่าอ่านไปสักประมาณหนึ่งย่อหน้าไม่ควรจะเกิน สามสิบ วินาที ถ้า phrase ไหนยาวเราก็สามารถจะตัดแบ่งได้ค่ะ แต่ถ้า phrase ไหนที่อ่านแล้ว สามสิบ วินาทีแล้วยังเหลืออีกสักประโยคหรือสองประโยค เราก็สามารถจะอ่านต่อไปจนจบได้ค่ะ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
พี่นกค่ะรบกวนอีกนิดนึงค่ะ อ่าหนังสือที่พิมพ์อ่านนะคะมันจะเป็นหนังสือของคนญี่ปุ่นแต่เขามาแปลเป็นไทยซึ่งมันหน้าปกมันจะมีภาษาญี่ปุ่นอยู่อันนี้เราไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องอ่านภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะหรือว่าเราข้ามไปยังไงคะ
สามารถ อ่ะอธิบายเป็นเหมือนกับอธิบายว่ามี อักษรภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ไม่ต้องอ่านได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คืออ่านคำที่เป็นภาษาไทยต่อไปได้เลย
อ๋อโอเคค่ะพี่นกค่ะเดี๋ยวยังไงรบกวนพี่นกช่วยสอน save ไฟล์หน่อยนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้สมมติว่าวันนี้เราเราทดสอบทำ part section แรกเรื่องบรรยายว่าใครเป็นผู้อ่านอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องจริงๆเราจะต้องสอนเรื่องเก็บงานแต่เนื่องจากเวลากระชั้นแล้วใช่ไหม <laughs> เราก็จะต้อง save งานเราไว้ก่อน ปกติ OBI จะ save งานเราไว้ตลอดเวลา แต่ว่ามันก็จะมีอันไหนที่เราไม่เอาลบบ้างยกเลิกบ้างทำเพิ่มบ้าง ไฟล์มันก็จะไม่เรียบร้อย เพื่อให้ไฟล์นี้เรียบร้อยสวยงามสมบูรณ์และสามารถจะนำมาใช้งานในครั้งถัดไป ให้เลือกที่ Tools นะคะ แล้วก็ Clean up เอ่อ Clean Unreferable Audio Complete Clean up ให้ทำทุกครั้งก่อนที่เราจะปิดงาน อันนี้ตอบโอเค อันนี้เนื่องจากว่างานเรายังนิดเดียวอยู่ มันก็จะ clean แป๊บเดียวก็จะเสร็จ
อืม
อันนี้มันจะกำจัดไฟล์ขยะที่เราลบเราไม่เอาเราทดสอบทั้งหลายแหล่ด้วยก็จะเหลือเฉพาะไฟล์ที่เราที่เราต้องใช้งานจริงๆไซส์มันก็จะเล็กลงนิดนึงค่ะ ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง save as หรือหรือ save project as นะคะ ให้เราใช้วิธีเลือก tools clean unreferenced แล้วก็ clean complete clean up ได้เลย มันก็จะเซฟไปในชื่อเดิมของเรานะคะ ทุกครั้ง ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราครับ
ดูค่ะ
แล้วก็ปิดออกได้เลยใช่ไหมครับ
ปิดออกได้เลยค่ะ ปิดออกได้เลย
ค่ะ ปิดออกได้เลย
ครับ
แล้วครั้งต่อไปเราเอาอันนี้มามาแก้ไขได้อีกใช่ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อืมค่ะ
สามารถจะ
มันจะ
เข้าจาก OBI นะคะ
เข้า
เข้ามาแก้ไขได้สองวิธีค่ะอันดับแรก
เราสามารถ rename
เราก็เลือก
rename ชื่อโปรเจกต์
Open Last Project มันก็จะโชว์งานครั้งสุดท้ายที่เราทำไว้ค่ะ
เราสามารถ rename โปรเจกต์ได้ไหมคะ
Rename Project เหรอคะ
ค่ะ
มันไม่เคยลองทำไม่มั่นใจว่าว่าจะกระทบกับการบันทึกข้อมูลหรือเปล่านะคะ อันนี้ฝั่งน้องพิมพ์ไปถามดีกว่า เพราะไม่ชำนาญเรื่องเรื่องการใช้ ใช้โปรแกรมที่ที่ที่นอกเหนือจากเวลาไม่ต้องแก้ไขอะไร
ได้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ไปลองถามทางมูลนิธิแล้ว feedback ให้นะคะในในในกลุ่มนะคะ
เพราะว่าถ้า rename project ข้างหน้าแล้วมันก็จะมีกระทบเราก็ต้องมาแก้ไขชื่อเรื่องข้างในนี้ด้วย
โอเค ทุกคนทันไหมครับ ใน session แรกนี้
ทันค่ะ
ได้ครับมีมีมีใคร
ทันค่ะ
ได้ครับ มีมีมีใคร
อ่า ใครยังติดค้างอะไรอยู่ไหมครับ
อ่า ใครยังติดค้างอะไรอยู่ไหมครับ
ขอขอคำถามสุดท้ายนิดนึง
ขอคำถามสุดท้ายนิดนึง
เชิญครับ
เชิญครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วกัน
คือ
คือ
เราเปิดเสียงฟังแล้ว
เรา เสียงฟังแหละ
แล้วไม่ถึงหก
แล้วไม่ถึงหก
เสียงก็ดังชัดนะคะ แต่ว่ามันไม่ถึงหกอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เอ่อวิธีแก้ปัญหาเนี่ยค่ะ เราควรจะไปเช็คเรื่องอะไรบ้าง เรื่องเมื่อกี้เรื่อง booster อันนั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันถึงจะขึ้นไปได้ แล้วมีอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ
ที่ขอคำแนะนำนิดนึงอะค่ะ
แล้วตำแหน่งตัวเรากับไมโครโฟนค่ะ ถ้าเราใช้ไมโครโฟนเนี่ยเราก็สามารถจะอยู่ห่างไมโครโฟนสักประมาณนิ้วหรือไม่เกินสองนิ้วเนี่ยเสียงจะเข้าดี แต่ถ้าเราใช้เป็นไมค์จากตัวเครื่องหรือเป็นจาก speakerphone headphone เนี่ยพอไกลออกไปเสียงมันก็จะเข้าน้อยลงด้วยอะค่ะ มันก็จะจะทำให้เสียงไปไม่ถึงระดับที่เราต้องการ ก็จริงๆแนะนำว่า OBI ควรจะใช้เป็นโต๊ะนะคะ เราจะได้กะระยะที่เหมาะสมได้ค่ะ
ค่ะ
ควบคุมเสียงได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ
ตอนนี้พี่ ตอนนี้พี่ใช้แล้วอะค่ะแล้วค่อนข้างติดกับปากเลยอะค่ะน่าจะน่าจะเป็น
งั้นน่าจะ
booster อย่างเดียว
ใช่ค่ะ งั้นงั้นคงจะต้องปรับกันที่ที่ตัว booster ของของตัวไมโครโฟน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เลาะเลาะเลาะแจ้งปัญหาเดียวกับเลาะ
ได้ได้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องพิมพ์ลองลองรับคำถามนี้เนาะน้องพิมพ์ไปถามคุณหนิงนะครับ คุณคุณหนิงคุณอีกคุณอีกก็ได้น่าจะทราบเรื่องเทคนิคในการปรับตัว booster เนี่ย
ปรับไมโครโฟน ใช่
ค่ะ
ใช่ได้ได้ดี เพราะว่าเขาวันนั้นเขาเข้าใจทุก ๆ เรื่องราวเลยนะครับ จะได้เอามาแชร์ท่านอื่นด้วยนะครับ
ค่ะดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าพี่อ่ะเมื่อกี้ลองฟังดูมันเสียงมันชัดแล้วมันดังเลยแหละแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันก็ไม่ถึงหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับผม
ค่ะขอบคุณ
ได้ค่ะเดี๋ยวพิมพ์รับเรื่องไปให้ค่ะ
งั้นทุกคนน่าจะ happy นะครับกับหกหน้า <laughs> ได้ความรู้ได้ความที่เรา
ยัง
ยัง
นะ
พี่แท่งยังไม่ถึงหก
ยังนะ
พี่แท่งยังไม่ถึงปกหน้าเลย
หน้าเลย พี่ทั้งยังไม่ถึงปกหน้า
นิด
พี่ทั้ง
นะ
นึงนะคะ
ยังไม่ถึงปกหน้านะ
ขอโทษนะคะ
ครับ
คือคือเปิดเข้ามาแล้ว ปรากฏว่า ไอตัวที่มันเป็นกราฟหยึกหยักมันมันหายังไงนะคะ อ่ะมันก็เป็นกล่องเฉย
ขอขอแชร์หน้าจอนิดนึง
ขอขอแชร์หน้าจอนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อเผอิญไม่ได้เข้าไม่ไม่ไม่ได้เข้าซูมในในในหน้าเดสก์ท็อปนี้เข้าซูมจากมือถือ <laughs> จะได้ดูวันนี้ จะได้ดูไปด้วยทำไปด้วย เลยเข้าซูมที่เดียว คือคือถ้าเราไปคลิกอย่างปกหน้าปุ๊บเอ่อ
ถ้าคลิกปกหน้าเมื่อกี้เรายังไม่ได้เริ่มอัดเราก็จะยังไม่มีเสียงอะค่ะ
ถ้าคลิกปกหน้าเมื่อกี้เรายังไม่ได้เริ่มอัดเราก็จะยังไม่มีเสียงอะค่ะ
อ่าโอเค
เราก็จะยังอยู่ในชื่อของ
เราก็จะยังอยู่ในชื่อของ
เอ่อชื่อเรื่อง
เอ่อชื่อเรื่อง
ค่ะค่ะอ่าอ่าเข้าใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือคือพอคลิกแล้วอะครับ อย่าลืมไปคลิกตรง Record ถูกไหมฮะคุณนุ๊ก Record นะครับ ที่มันเป็นปุ่มสีกลมๆแดงๆ
สีแดง
ด้านล่างนะครับ
ใช่
เยื้องเยื้องไปทางทางซ้ายมือนิดนึง พอเอา cursor ไปแตะตรงปุ่มกลมๆสีแดงๆเนี่ยครับ มันจะขึ้นคำว่า Transport Bar คลิกตรงนี้สองครั้งใช่ไหมฮะคุณนก
ใช่ค่ะ
คลิกแบบคลิกคลิกเลย Double click ถูกไหมฮะ เรียกว่า double click สองครั้งเนาะ double click
ใช่
มันก็จะเริ่มเริ่มการบันเอ่อเริ่มการ record ทันทีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ลองดูนะครับ ท่านที่ถามเมื่อสักครู่นี้ได้ไหม เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณท่าน
ครับ
ฮัลโหลขอถามนิดนึงได้ไหมคะ
ฮัลโหลขอถามนิดนึงได้
ค่ะ
เออคืออย่างนี้ยค่ะเมื่อกี้เอ่ออยากจะ ปรับเปลี่ยนไอ้ตั้งค่าไมโครโฟนนะนะคะ เอ่อ